สิ่งที่คนแต่งเรื่องราวโกหกเกี่ยวกับพญาเพชรพัฒน์นาคราชออกมาพูดมากมายก่ายกองเป็นนิยายเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สิ่งที่คนพวกนี้กลัวมากที่สุดก็คือ กลัวความจริงมันจะถูกเปิดเผย สิ่งที่คนพวกนี้กลัวมากที่สุดคือ กลัวความจริงจะถูกเปิดเผย ในประเทศไทยอ่ะมีผู้ทรงภูมิความรู้ทางธรรม คนที่มีความรู้ในพระไตรปิฎก พระเก่งๆ พระที่นั่งสมาธิเก่งๆ นักปฏิบัติธรรม นักกรรมฐานที่นั่งสมาธิได้2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ผู้ที่สำเร็จอภิญญาทางจิตสำเร็จมโนมยิทธิ พระที่สำเร็จเจโต ฆราวาสที่สำเร็จอภิญญาทางจิต พวกมีตาทิพย์หูทิพย์ พวกที่ฝึกเจโตสำเร็จเนี่ย อาจจะ2 ในล้าน หรืออาจจะไม่มันน่าจะมากกว่านั้นนะเอว่าอาจจะประมาณ5 คนใน100 คนน่ะ ประมาณคน5 คนใน100 คนน่ะ จะเป็นพวกที่มีของเก่าในตัวเยอะ แล้วพวกเนี้ย บางคนเขาจะนั่งสมาธิคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ นั่งสมาธิคุยกับเทวดาประจำตัวได้อยู่แล้ว พอถึงวันพระวันโกนน่ะ บางทีพวกเนี้ยเขาก็จะนั่งสมาธิคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ หรือว่าอาจจะมีพวกผีบ้านผีเรือน มี ดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรมาเข้าฝันมาขอส่วนบุญอะไรแบบเนี้ย คือในประเทศไทยอ่ะ คนที่มีอภิญญาทางจิต คนที่มีพลังจิตอ่ะ มันมีสิ่งที่คนตอแหลกลัวมากที่สุดก็คือกลัวความจริงอ่ะ มันจะถูกเปิดเผย ในประเทศไทยอ่ะมีพระเก่งๆอ่ะเยอะ คนพวกคนที่แต่งเรื่องโกหกเกี่ยวกับท่านเพชรน่ะ สิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือ เขากลัวคนที่เป็นของจริง คนที่ ทำไม่ได้แล้วมโนว่าทำได้อ่ะ มันเยอะ แต่คนที่ว่าเขาทำได้จริงๆอ่ะมันมี คนที่ฝึกไม่สำเร็จ แต่บอกว่าตัวเองฝึกสำเร็จ คนที่ฝึกสำเร็จ แต่ไม่ได้พูดมากอ่ะมี สิ่งที่คนโกหกอ่ะ กลัวมากที่สุดก็คือกลัวคนที่รู้ความจริง คนที่น่าเชื่อถือมากที่สุดน่ะ คือคนที่เป็นพระนะ และต้องเป็นพระดีนะ ไม่ใช่พระที่เป็นอารัชชี พระที่เป็นอารัชชีเชื่อถืออะไรไม่ได้ พวกนี้ศีลธรรมแย่มากกว่าฆราวาสบางคน ฆราวาสบางคนน่ะ น่าเคารพกราบไหว้ยกย่องมากกว่าพระอีก อย่างหมอเขียวเนี่ย เขาถือศีลพรหมจรรย์ ช่วยคน ถือศีลพรหมจรรย์ไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ ไม่ได้ทำเพื่อเงินทอง ช่วยคน น่านับถือมากกว่าพระบางรูปอีกเพราะพระบางรูปไม่ใช่พระแต่เป็นแพะ ฆราวาสบางคนน่ะมีศีลธรรมสูงมากกว่าพระบางรูปอีก เพราะว่าเขาอ่ะ สะสมแต้มบุญมาหลายภพหลายชาติแล้วอ่ะ การปฏิบัติตัวการวางตัวน่ายกย่องมากกว่า ฆราวาสบางคนน่ะที่ว่าเขาเป็นหมออ่ะ พวกเนี้ยเขาไม่ได้เป็นหมออย่างเดียวบางคนน่ะเขามีอาชีพ เป็นหมอแต่ว่าเขาอ่ะฝึกปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอะไรเขาสื่อจิตเห็นน่ะสิ่งที่คนโกหกกลัวมากที่สุดก็คือกลัวว่าความจริงมันจะถูกเปิดเผย สิ่งที่คนโกหกกลัวมากที่สุดคือกลัวความจริงอ่ะมันจะถูกเปิดเผยจากคนที่เป็นพระนักปฏิบัติธรรมพระที่สำเร็จจริงๆสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ